ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
หนูอะ
จ้าจ้าจ้าลูกเป็นไงลูก
ง่วงอ่ะ รีบร้องรีบกลับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแขก
หิวอ่ะ
พ่อแขกกินหนมไหมคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกระเป๋าใครเอ่ยอยู่หน้าฟอแห่งนี้กระเป๋าใครจ๊ะ
หัวเลยค่ะ
อ๋อพี่ลืมกระเป๋าเนาะ อ่าตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตเคลียร์ฟอร์ตรงนี้นะครับตอนนี้ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับพี่น้องหลายท่านนะครับที่มาร่วมสนุกตรงนี้ครับอย่างที่บอกว่าที่ยังไม่กลับนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่ออีกรอบ และตรงนี้ก็คงจะถึงเวลาแล้วกับศิลปินที่ท่านรอคอยครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ข้าวนั้นมีค่า แต่สิ่งที่ทำให้รวงข้าวสวยงามอร่ามตา นั่นก็คือต้น หนูน้อยคนนี้เธอผ่านการเป็นต้นกล้าอันบอบบาง มาอย่างอดทน จนได้เป็นต้นข้าวที่งามสง่า และพร้อมที่จะออกมายืนอยู่ด้านหน้าเวที ท่านผู้ชมที่เคารพ คำว่าสุปริยา นั้นแปลว่า ผู้เป็นที่รักยิ่ง สาวน้อยคนนี้เธอมีพร้อมทุกสิ่ง ที่จะทำให้เป็นยิ่งกว่าที่รัก เธอคือเพชรเม็ดงามของวงการลูกทุ่ง เธอคือธิดาลูกทุ่งจากเมืองกาญจนบุรี ที่ท่านให้ความรักและความเมตตา ท่านผู้ชมที่เคารพ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ต้นข้าวสุปริยาดวลเพลงชิงทุนชิงทุน
ฉันมีหน้าที่ เอามือถือไม้ แต้มสีโลกไป ให้สวยไปด้วยเสียงเพลง คนตรม ที่อารมณ์วังเวง มานั่งฟังเพลง คืนนี้ จะปลอบใจ ฉันจึงต้องเจอแฟนเพลงทุกคืน ว่างเว้นชั่วคืน แล้วเขาก็ลา หายไป บางคน ก็มีพวงมาลัย